เฮ้ย บ้านใครอะโอเคก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ผม RebirthX เช่นเคยและในวันนี้นะผมก็จะมาสร้างบ้านหลังที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้ นอกจากนี้ผมจะตั้งชื่อบ้านในตามชุมชนที่ผมโพสต์ไปนะ ส่วนคลิปนี้ผมขอสัก 300 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ถ้าใครพร้อมแล้วรับชมคลิปกันต่อได้เลย let's go และดูเหมือนจะมืดแล้วไง โอ้โห เอาเป็นว่าในวันนี้เราจะมาสร้างบ้านใน biome mangrove ซึ่งถ้าดูจากแผนที่เนี่ย มันก็อยู่ข้างๆ biome swamp จากคลิปที่แล้ว แต่ก่อนอื่นเลย ผมจะนอนแต่ว่าไม่ได้เอาเตียงมา ก็เลยต้องบินกลับบ้านมาก่อน พร้อมกับน้องเบบี้โยดาที่อยู่ซ้ายมือ ส่วนคนที่สงสัยว่ามันคืออะไร มันก็คือ Totem of Undying นะ ผมจะลง texture ให้มันเอาฮาเฉยๆแต่ก่อนนอนเนี่ย ไอ้ตรง hotel ตรงเนี้ยผมได้ทำการทุบทิ้งไปเรียบร้อย What the มันมาจากไหนก่อนดีวะผมว่าเมืองผมสว่าง 100% ไม่ใช่เหรอ แต่พอขึ้นจะมานอนบนเตียงข้างบนเนี่ย ดันเช้าซะก่อน พอดีในคลิปผมพูดมากไปหน่อยแล้วกัน ขอโทษ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเตรียมของกันเลยก็ได้ ไหนๆก็เช้าแล้ว ซึ่งเราก็จะเอากล่องมาเยอะๆในลักษณะแบบนี้ของที่ต้องเตรียมเนี่ยไม่เยอะเลย จะเน้นเป็นจำนวนมากกว่า อย่างเช่นแบบเดี๋ยวก็ไม้อีกชนิดหนึ่งเดี๋ยวก็ไม้นู่น เดี๋ยวก็ไม้นี่ บันไดนู่นบันไดนี่อะไรแบบนี้นะ แต่ที่มันจะยากเลยก็คือ ผมต้องเตรียมให้เสร็จภายในทีเดียว บ้านผมอะอยู่นี่ ส่วนที่จะไปสร้างน่ะอยู่นู่น เพราะฉะนั้น NHS จะเป็นวิธีที่ the best ที่สุด เท่าที่ผมจะนึกได้ มาได้เวลาเตรียมของกัน เริ่มจากขนแกะสีขาว 3 แผง spruce stair spruce trapdoor jungle แบบปอกเปลือก ซึ่งผมไม่มีก็เลยต้องออกมาปอกเอง แคลไซต์อีก 2 แผง และนี่อะไรเนี่ย Ultimate Source อ๋อ มันคือระบบสมัครสมาชิกของผมเอง แล้วก็ขนแกะสีเทา 2 แผง ซึ่งมีอยู่อ้อ1อันท้วน ถามจริง แต่ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนที่ผมแหลกๆเนี่ย ผมเคยดองแกะกับไก่ไว้อยู่ ซึ่งมันก็สีเทานั่นแหละ แต่ไม่ใช่เทาเข้มที่ผมต้องการอะดิ ซึ่งเทาที่ผมต้องการเนี่ยก็คือเทานี้ มีหลายตัวให้เลือกสรร อย่าลืม1แบงค์เขียวมีทอน อ๋อ มันคนละเทาใช่ไหม อ๋อ มันคนละเทา อันนี้มันเทาสว่าง มันก็จะเป็นสีดำกับสีขาว งั้นก็แปลว่าเราต้องการเป็นปลาหมึก ส่วนสีขาวใช้เป็นกระดูก เฮ้ย นี่ไง สีเทาที่มันควรจะเป็น มันต้องเป็นแบบนี้ดิ พอปลาหมึกหมดบ่อเนี่ย ผมจะมีวิธีของผมอยู่ก็คือ บินขึ้นไปสูงๆแล้วกลับลงมาใหม่ ซึ่งมันจะเป็นการรีมอน เผื่อใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถเอาไปทำตามก็ได้ ต่อมาก็จะเป็นสีขาว ซึ่งผมก็ต้องแวะลงมาข้างล่างถ้ำเพราะว่าอะไรน่ะเหรอ ฟาร์มของผมมันอยู่ข้างล่างไง มันเลยดูแบบไม่ make sense เลย ฟาร์มบ้าอะไรอยู่ข้างล่างเท่าไหร่นะสองแผงใช่ปะที่เราต้องการหยิบมาเลย8 stack ต่อมาก็จะเป็น bone meal ซึ่งก็อยู่บ้านหลังเนี้ยตอนนั้นทำฟาร์ม moss block จำได้ว่าเอา bone meal มาเยอะเลย เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตหลอยใช้สักหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวถ้ามันกลายเป็นสีเทาสว่าง มันไม่ได้ครับด้วยการเอาสีดำกับสีขาวมาผสมกันหรอกเหรอ แต่ที่ผมต้องการเนี่ยมันเป็นเทาเข้ม แล้วสีเทาเข้มมันทำไงนี่ผมตกวิชาศิลปะแล้วเหรอ ผมลองเอามาแบบนิดเดียวก่อนแล้วกัน ไม่รู้มันใช่หรือเปล่า แต่มันแลดูแบบสว่างมากเลย เหมือนจะแปลกๆนะ พอเอาไป craft เนี่ยดันเข้มขึ้นเฉยเลย <laughs> โคตรงง เอาเก็บไป ส่วนที่เหลือก็ของเลื่อยเปื่อยแล้ว ไม่น่ามีอะไรยาก ขอไปแบบเร็วๆเลยแล้วกัน กล่องที่ 2 ก็เต็มอีกแล้วเช่นกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้กี่กล่อง แต่ตอนนี้ก็ผ่านไป 13%แล้ว ก็ถือว่าคืบหน้าอยู่ มาดูนี่ดีกว่า ฟาร์มผึ้งจาก part ที่แล้วนะ ผลผลิต โอ้โห ยอดเยี่ยมไปเลย good job bookshelf 10 กระถางต้นไม้ 10 lantern 10 มี smooth sandstone ด้วย มันทำยังไงนะ เอาไปเผาวะ ไหนขอดูหน่อยสิว่าจะใช่หรือเปล่า คิดว่าน่าจะใช่นะ เพราะ smooth stone ก็ทำแบบนี้ เอ้า อ๋อ hopper มันดูด โอเค ใช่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  โอ้ เขียวจัด แล้วถ้าเราค่อยๆ ลูดออกเรียงอันเนี่ย ก็จะเหลืออยู่ 2 อันสุดท้ายแล้ว ก็คือ mud กับ mangrove leaf ผมไม่รู้ว่าฟาร์มของผมจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ เพราะว่าตอนที่ผมถมดินปิดพื้นน่ะ มันมาเบียดฟาร์ม mud ของผม ซึ่งถ้าสังเกตเนี่ย piston มันก็จะตรงกับดินนะ แปลว่าถ้าผมเปิดเครื่องแล้วใช้งานมันเนี่ย มันก็จะดันดินข้างบนจนเปิดหมด น้ำตรงแอ่งน้ำก็จะทะลักเข้ามา ซึ่งนั่นก็แปลว่าผมต้องแก้วงจรใหม่ ซึ่งมันก็คงไม่ยากหรอกใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมล่ะ ไม่ยากหรอก โอ้ what the ไม่แต่เดี๋ยวเราจะทำให้มัน ดันลงมาทำไม อันเนี้ยมันจะกลายเป็นดันลงแบบค่อยๆดันลงได้ค่อยดันลง ผมอยากให้มันแบบค่อยๆดันข้างค่อยๆดันข้างออกไปทางข้างเรื่อยๆ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะออกแบบลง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 ไปเรื่อยๆ What the fuck เพราะฉะนั้นเราทำวงจรแค่นี้ก็น่าจะเสร็จแล้วปะ พอผ่านตรงนี้ใช่ปะล่ะ piston ก็จะทำงาน เนี่ย พอดินมันค่อยๆไหลไปเนี่ย มันก็จะดันลงแบบนี้ พอลงมาแล้วเนี่ย ผมก็จะให้มันดันออกไปข้างๆ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแปลกๆ อ๋อ มันดันลงมาปุ๊บ มันก็ต้องดันอีกข้างหนึ่งเพื่อให้ ใช่ มันต้องดัน 2 ดัน แล้วค่อยดันอีกดันหนึ่ง ตรงนี้ก็ควรที่จะเป็น piston observer และ stone dust และ stone repeater โอเค เสร็จแล้ว ไม่น่ามีอะไรผิดพลาด งั้นขออนุญาตฟาร์มก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกัน ฟาร์ม mud เสร็จแล้ว ต่อไปคือใบไม้แมนโกฟซึ่งผมก็ไม่มีอยู่เลยสักใบ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะทำให้มันมีง่ายๆ โดยการปลูกแม่งเลยละกัน พออยู่แล้วแหละ กับใบไม้หนึ่งต้นที่ผมต้องการ โอ้ look at this ครบมาแล้ว let's go ใช้ไปประมาณ5 sugar block กลับมาแล้วนะจุดเดิม พร้อมกับอุปกรณ์ที่เต็มเปี่ยม ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมจะเอาของผมวางไว้ไหน มาแค่นี้ก็มีพื้นที่เอาไว้วางของละ แต่ท่านผู้ชมต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าผมลืมเอาเตียงมาอีกแล้ว โอ้โห very good ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการจำลองชีวิตจริงของ RebirthX นะ ไม้มันหมดได้ไงอ่ะ ผมว่าผมเตรียมมาเกินด้วยซ้ำนะ ไม่เป็นไรเราเอาไปตัดเพิ่มก็ได้ โอ้ ถือว่าผมให้ 8 เต็ม 10 ต่อไปก็น่าจะเป็น froglight ซึ่งตรงหน้าต่างตรงนั้นอะมันควรที่จะมีแสงสว่างนะ แต่ผมยังไม่มี froglight ไง ก็เลยยังไม่ได้เอาไปวาง โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขนของเข้าบ้านก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพาเดินดูคร่าวๆหน่อยละกัน อันนี้จะเป็นชั้นบนหรือว่าชั้นดาดฟ้า ซึ่งข้างหลังกระจกตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมจะใส่เป็น froglight ส่วนชั้น2เนี่ย มุมตรงนี้จะเป็นมุมปรุงยา ซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องเอาน้ำมาใส่ในถังนี้เช่นกัน ออกมาตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของ เฮ้ย ในกล่องผมมีไม้ไหมผมนึกอะไรออกแล้ว ผมทำเรือกล่องดีกว่า เอามาตกแต่งมันน่าจะสวยขึ้นหรือมั้ง มีเหล็กไหมแถวเนี้ย ผมอยากได้เหล็กมาครับ ถังน้ำสักหน่อยทำน้ำมีเหล็กหรือเปล่า ขอเหล็กหน่อย จัดโอลิที iron น่ะ โอ้โห แล้วแบบ perfect พอดีเป๊ะ ต้องการเหล็ก พอมีเหล็กแล้วเราก็ต้องการถ่านไง แล้วเจอไง ruin portal น่าจะมีเหล็กบ้างให้เราอยู่ เปิบ โอ้โห ดาบเพชรเต็มเลย <laughs> มันไม่ใช่นะ มันคือ golden carrot ก็จะมีไฟแช็กให้เรา ถือว่าแจ๋ว แต่ก็ยังต้องการเป็นเหล็ก มาทำถังน้ำ ตรงนี้รูอะไร เฮ้ยโอ้ย เอา อะไรบังเอิญจัด ผมกำลังอยากได้ทีมพอดีเลย ลายชุดเกราะ อันนี้ผมไม่เคยเจอเลยเนี่ย นี่ครั้งแรกในชีวิตผมที่เจอไอ้ซากนี้ หลังจากที่มันอัปเดตมาและนี่ด้วย ผมสาบานเลยว่าผมไม่ได้จัดฉากแบบเฮ้ยว่ายเข้ามาเจอพอดีไม่อะไม่ผมไม่ได้ทำแบบนั้น <laughs> มันเจอจริงๆ Hello guys กลับมาแล้ว จุดเทียน เปะ จุดเทียนที่ไม่ใช่เผาบ้าน มาได้ละน้ำ เอามาใส่ข้างบนตรงนี้ let's go เสร็จเรียบร้อยไม่ยังเหลือ froglight อีกนี่หว่าและประตู portal ข้างล่างนี่หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องจดพิกัดที่นี่นะและเอาไปหารด้วย8ซึ่งก็จะได้พิกัดออกมาเป็น86กับ7 86เดินเลยขอโทษ โอเคเนี่ยมันสูงผิดปกติอะอ๋อผมตั้งใจทำให้มัน match กับอันข้างนอกไงข้างนอกมันสูงข้างในก็สูงมั่งไม่เห็นจะแปลกเลย โอเค <laughs> นี่ไงเห็นปะอันนี้มันสูงข้างในก็ต้องสูงตามดิใช่ปะล่ะ ผมขออนุญาตนอกเรื่องสักหน่อยแล้วกันนะและนี่คือฟาร์มทองที่ผมได้ทำการสร้างนอกรอบเสร็จไปเรียบร้อย4ชั้นที่มันควรจะเป็นซึ่งถ้าดูก่อนนั้นน่ะก็คือผมใช้แค่แบบชั้นเดียวอยู่แต่ตอนนี้อัปเกรดเป็น4ชั้นแล้วแน่นอนว่ามันก็ต้อง test ระบบในการ AFK สักหน่อยแล้วกัน145 เลเวล Holy shit เราจะเอาฟาร์มเราไปวางไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันแล้วดูของอย่างน้อยได้ใช้เวลาไปประมาณเสี้ยววิก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งหลักๆที่แพงเลยน่ะคือกระจกมันใช้8แผงก็จริงแต่ว่าผมจะเอามา9แผงมีของเกินดีกว่าขาดแน่นอนวกกลับมา DN อีกรอบจะ8-9แผงก็มาเหอะทรายที่ผมเคยปั๊มไว้มีบานตะไทย โอเค เดี๋ยว ผมไม่ไหวกับ ไอ้วงจรนี้จริงๆ ขออนุญาตเลย <laughs> ขออนุญาตเลยถล่มขอเปลี่ยนใหม่ให้มันดีกว่านี้เลยแบบดีกว่านี้แบบดีเลยอะแบบดีอะ แบบโซกูดโอ้ยเวลกระจายเวลกระจายเวลกระจายนี่ เวลกระจาย สุดท้ายแค่วางรถไฟข้างล่างตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น รอเผายาวๆ 9 แผง ซึ่งในระหว่างรอตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะไปเตรียมของชิ้นอื่นต่อแล้วกัน ก็จะมีเป็น scaffolding 2 แผง โซ่ 2 แผง iron bar 1 แผง กล่อง 18 คันโยก 18 hopper 9 รางรถไฟทั้ง 2 แบบ คิดว่าตอนนี้ก็ครบแล้วนะ เหลือแค่รอกระจกเผาอย่างเดียว โอ้โห แล้วแบบพอดีจัดกำลังจะเสร็จพอดี แล้วกลับมาแล้วไง มาพร้อมกับของที่แบบจังหนับอะผมนั่งมองอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วกำลังคิดว่าผมควรที่จะทำเป็นระบบคัดแยกไอเทมด้วยเลยหรือเปล่า แต่ถ้าทำเนี่ยผมก็ต้องกลับบ้านมา craft ของเพิ่ม craft เป็น hopper redstone comparator redstone repeater ยก blueprint ฟาร์มขึ้นสูงในระดับหนึ่ง วาง hopper วางกล่อง และต่อวงจรในลักษณะแบบนี้ กระจกปิดต่อด้วย redstone torch ผสมรวมกันก็จะได้เป็นวงจรที่ใช้ไม่ได้ เพราะผมลืมไปเฉยเลยว่าน้ำมันวางในนรกไม่ได้นะวะก็เลยต้องทุบทั้งหมดทิ้งเพื่อสร้างเป็นอีกระบบหนึ่งแทน แต่ผมก็ไม่ได้สร้างให้ดูหรอก เพราะผมลืมเปิด replay เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสร้างฟาร์มกบกันเลยดีกว่า สร้างเสร็จไปประมาณวิหนึ่งหันลงมา โอ้โห magma slime เกิดกันเต็มเลย แต่มันเกิดไปก็เท่านั้นแหละ เพราะตอนนี้ผมยังไม่มีกบสักตัว ซึ่งก็แปลว่าได้เวลาผสมพันธุ์กบ แต่ก่อนอื่นเลย อาหารผมหมด ขอไปทำอาหารกินแป๊บเหมือนเดิมเลย golden carrot อิ่มท้องดีอันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปหา froglight กันดีกว่า ซึ่งอย่างแรกก็คือกบมันกินอะไรวะ slime กบกินอะไรอะกินอะไรวะ เดี๋ยวนะ ผม search แบบอ๋อ โอเคกลับมาละ <laughs> กิน slime ถูกแล้ว แล้ว slime ผมมีเยอะหรือไม่ slime โอ้ ก็ได้อยู่แผงหนึ่งเอาจริงตอนนี้คือผมมือใหม่กับเรื่องกบมาก คือแบบไม่เป็นเลยจริงๆ ก่อนอื่นเลย ผมจะหากบได้จากไหน ตั้งแต่ตอนที่ผมสร้างบ้านจนถึงตอนเนี้ย ผมยังแบบแทบไม่เจอกบเลย น่าจะต้องลงเดิน คิดว่าน่าจะหาเจอง่ายกว่า เฮ้ย หลายตัวเลยตรงนี้ แต่ว่าจะเอากลับบ้านยังไงก่อน ผสมพันธุ์มันใช่ไหมเปิบ อย่างนี้ ขึ้นมาขึ้นมา กินกินกินไป เดี๋ยววางไข่ยังไปวางแล้ววางแล้ว แล้วก็ เอ้ย what the fuck เฮ้ย creeper ลงน้ำเลย ตรงนี้คือผมใช้เวลาไปนานมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะตัดไปเร็วๆเลยแล้วกัน เริ่มจากผสมพันธุ์กบ รอให้มันฟักไข่แล้วก็เก็บมัน ต่อมาก็จะเป็นกบสีที่2นะ ซึ่งกบเนี่ยมีทั้งหมด3สี สีที่ผมจะมาหาตอนนี้ก็คือสีส้ม มาแล้วกบสีส้ม ผมก็จะผูกไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน หวังว่าคงจะไม่หายไปไหน เฮ้ย อีกรูเจอเฉยเลย สีที่3เลยเนี่ยก็คือเราต้องเอามาฟักที่ไบโอมหิมะ มาเลยมา ไอพวกเด็กน้อย ที่เหลือก็คงต้องรอจนกว่ามันจะโต ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ากี่นาทีเหมือนกัน แต่ว่ายังไงผมก็ต้องรอเพราะว่านี่คือของสุดท้ายแหละที่ผมจะต้องเตรียม เฮ้ยโอ้ก็หมดแล้วเว้ย ไปผสมพันธุ์แค่นี้แปลว่าเราก็พร้อมแล้วนะสำหรับการที่จะเอากบเข้าไปในฟาร์มของเรา ซึ่งผมก็จะใส่เข้าไปตรงนี้อีกทั้งหมดอีก10ตัว และนี่ก็คือตัวสุดท้ายของในค่ำคืนนี้ มา เปิบ เสร็จเรียบร้อย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันมี3สีใช่ไหม ผมมาเอากบสีละ4ตัว มาลองกันดีกว่าว่าผลประกอบการจะเป็นยังไง โดยการ AFK ตรงนี้สักครึ่งชั่วโมงแล้วกัน มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะ มาแล้วผมมาใหม่อีกรอบแล้วไง ถึงก็ออกไปซื้อน้ำ ไปเดินเล่นชมนกชมไม้แล้วกลับมาเดี๋ยวผมรอสักพักหนึ่งให้มันแบบ ตายกันหมดก่อนแล้วกันนะตัวสุดท้าย <laughs> โอ้ my god นี่คือสีเขียวที่ได้ และนี่คือสีม่วง และนี่คือสีเหลือง โอ้ บอกเลยว่าคุ้มมากกับการ AFK แค่แบบนิดเดียวเองอะแล้วแบบได้เยอะขนาดนี้ งั้นตอนนี้ก็แปลว่าเราจะได้สร้างบ้านของเราให้เสร็จสักที มาเปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็น froglight ดีกว่า และนี่เลยก็คือของที่สำคัญมากๆเลยนะ ก็คือรายชื่อคนที่มาคุยเล่นกับผมในชุมชน ซึ่งก็ต้องขอบอกเลยว่าอาจจะต้องมีหลายรายชื่อหน่อยนะ เพราะว่าคนที่ตอบถูกเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันไง ผมจะให้แบบแค่คนใดคนหนึ่งไม่ได้ ประมาณนี้เลยนะ คนที่ทายถูก แล้วว่าทายใกล้เคียงด้วยส่วนมี2คนเนี่ยที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวคือฟาร์มลักนี่ไงอันนี้เท่เลย อันนี้อยู่ป้ายนี้ไปเลยกับอีกคนนึงนะฟาร์มโอโฟอาร์มนี่โฟอาร์มเลยอ๋อเขียนไม่พอเว้นกรรม